มาแล้ว คลิปกินกันมาแล้วทุกคน นี่ มะม่วง น้ำปลาหวาน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมาด้วย มาเข้ามา เข้ามานะ กุ้ง กุ้ง มาผมครับ เข้ามาเลย ว้า หมดแล้ว แตกไหมล่ะ